สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ ผมท้อปปิยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมซีแกมครับอาทินัทครับ
พิมพ์พีรทัศน์ครับ
วันนี้สามหนุ่มมาทำอะไรกันครับ
มางานของIdol Exchange ครับ
ก็มาร่วมงานนะครับ ฉลองครบ 50 ครั้งของ Idol Exchange แล้ว ใช่
พูดถึงซีรีส์ feedback ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ไหนยัง
ก็ ดีครับรู้สึกว่าคนให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าคนเขาสนุกไปกับตัวละครที่เราเล่นแต่ละตัวครับ ก็หวังว่าใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็หวังว่าไปดูได้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าจะสนุกแน่นอนครับ
ดูย้อนหลังได้ที่ไหน
ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ WeTV กับ GagaOOLala นะครับ แต่ว่าถ้าดูใน แอปเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเต็มเลย ไม่มี direct cut ใช่ครับ
feedback จากในซีรีส์บอก ท่อน้ำเสียกันไปหมดเลยยังไงบ้างกับฉากนั้น
ก็ตั้งแต่วันฉากนั้นออกไปก็มีคนให้ผมไปซ่อมก๊อกน้ำบ่อยมากเลยฮะ
เดี๋ยวเอะซ่อมเอะซ่อม แล้วเป็นยังไงของเราเรื่อง feedback เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็
ซ่อมรถ เรื่องนี้ทำไมมีแต่เรื่องซ่อม
เออใช่
ยังไงบ้าง
คือช่วงนี้คนชอบมาแซวว่า เป็นยังไงบ้างไอ้หนุ่มดาราของเธออ่ะเออมีแฟนไปแล้วหรือยัง
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ได้เห็นพรีมมากขึ้น แล้วพรีมก็รู้สึกว่ามีแฟนคลับใหม่ ๆ แล้วก็ที่เขามา ทำความรู้จักเราก็ขอบคุณมากๆครับ รู้สึกดีใจมาก
เรื่องต่อไปนิดนึงตอนนี้เริ่มมีทำกิจกรรมเรื่องโปรโมทอะไรกันแล้วเล่าให้เราฟังนิดนึง
อืม
อาเซียม
ยังไงซิ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดพูดเท่าไหร่
ล่าสุดไปทำอะไรมาไปทำ
พูดอะไร ล่าสุดก็มีไปถ่ายคลิป
ครับ
ถ่ายยังไงจะโปรโมท
อ๋อไปทำแบบพวกรายการเรียลิตี้ครับ แบบว่าตามติดชีวิตพวกเรานักแสดงซีรีส์เรื่องต่อไปนะครับบริษัทรักข้ามภพจำกัดมหาชนนะครับ LPCS The Series
เริ่มถ่ายทำหรือยังหรือว่าถ่ายทำเมื่อไหร่ยังไง
ถ้าถ่ายทำประมาณต้นปีหน้าครับ
แล้วจะ on air ช่วงไหน
on air ก็ประมาณกลางๆปีครับ ถึงประมาณ ไตรมาสที่3หรือ4เนี่ยแหละครับ ถ้าไม่แน่ใจไม่ถ้าจำไม่ผิด
อ้อนแม่ๆให้รอติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ของเราหน่อย
ก็ฝากแม่ๆทุกคนด้วยนะครับ ฝากเอ็นดูหนูตัวเล็กๆด้วย
ลำดับที่7นะครับ
แล้ว
ฝาก
IDS Artist นะครับลำดับที่ 7 IDS Artist
ก็อย่าลืมนะครับผม วันที่ 12 ธันวาคมนี้ เราก็จะมีปล่อยคลิป ที่เราไปถ่ายรายการของเรามาแล้ว
ลำดับที่ 8 วงแฟง
วันที่ 12 ธันวาคมนี้ได้ดูแน่นอนครับผม
ให้เราติดตามสุดท้าย
ลำดับที่ 9 SN1 Trainee
ช่องทางการติดตามแต่ละคนยังไงครับ
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา 3 คนด้วยนะครับ ถ้าติดตามผมก็ IG ส่วนตัวครับ TPPIYAWAT ครับ
ลำดับที่10 นะครับ After Class
ผมครับ GIM_UT ครับ
11 เจเจจนจักรนะครับ ลำดับที่ 7 นะครับ IDS Artist นะครับ
ppreme.prt ครับทุกแพลตฟอร์มเลย
สุดท้ายฝากอวยพรปีใหม่แฟนคลับนิดนึงครับปีใหม่ใกล้ถึงแล้ว
8 แฟง 9 SNI Trainee
ก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ
10 ค่าย After Class แล้วก็ 11 เจเจจุลจักรครับ
แล้วก็เฮงๆรวยๆตลอดปีนะครับ แล้วต้อนรับปีใหม่ไปเลยนะครับ
ก็ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสุขของปีใหม่ แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ได้ดีครับ
ขอให้ปีใหม่ของทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมทิ้งเรื่องเครียดๆไว้ในปีนี้นะครับผมแล้วก็กลับมา happy กับปีใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ